โอเคครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยม สาธุชนทั้งหลายที่ ติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ เกร็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ ตอนที่276ในค่ำคืนนี้ ตรงกับวันจันทร์ที่1พฤศจิกายน2564กับเวลาดีๆ ในสาระการเรียนรู้ดูแลสุขภาพ สาระเรียนรู้ในการดูแลสุขภาพเกี่ยวกับการดูแล วันนี้ได้กลับมาทำไลฟ์สดตามปกติเนื่องจากว่าเรามีคนที่ ช่วย ก็เรียกว่าช่วยหัดยามีจิตอาสาเจริญพรเจรุ่ง บ่าวต๋องทำดีเพื่อแผ่นดินหมอ อย่าลืมกดดาวกันด้วยนะจ๊ะหมอมานะ แล้วก็ทุกๆคน เฉลียวเจริญพรสุดารัตน์จ้าเจริญเตรียมสมุดปากกาเรียบร้อย เพื่อจด จัดยาภูมิปัญญาวันนี้ จะว่าด้วยแผล ในปากนะจ๊ะนภัสสรจ้าเจริญพรจ้า แผลที่อยู่ตามในปาก แผลเรื้อรังแผลเกี่ยวกับมะเร็ง แผลเกี่ยวกับผู้พองเนื้อร้ายที่อยู่ในปาก ซึ่งเป็นปัญหา ให้แก่ ชาวบ้านและญาติโยม เราจะใช้ปรัชญาแบบง่ายๆแม่อ้อมเจริญพรเตือนใจเจริญพรแล้วก็ SUP เจริญพรสุภาวดีเจริญพร ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะลูกศร เขามีการส่งดาวด้วยนะอย่าลืมส่งดาวให้ด้วยเดี๋ยวนี้มันมีแบบใหม่ด้วยนะ บุปผาไปบุญนครสวรรค์เจริญพรจ้ะ กำหนดการกิจกรรมของเราวันที่8พฤศจิกาจะเดินทางไปที่ ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานีในการมอบยาเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน 200,000 แคปซูล วันที่ 9 มอบให้กับ ศาลากลางจังหวัดพิจิตรอีก 200,000 แคปซูล ก็จะเดินทางไปแถลงข่าว วันนี้ก็ได้ คุยกับท่านผู้ว่าทั้งสองจังหวัดแล้วนะเจริญพรโยมสุรชัยโยม KNEK อ่านไม่ออกแม่นางแล้วก็ KEF เจริญพรโยมปรีชา โรยนรินทร์ลูกตาลน่ารักจ้าทุกคนสถาพรนวคุณ นะจ๊ะ เตรียมสมุดปากกาเรียบร้อย เตรียมสมุดปากกาเรียบร้อยไม่ทราบว่าได้ยินเสียงกันไหมจ้าโยม ทางบ้านได้ยินเสียงไหมเช็คได้ยินเสียงไหม ในโทรศัพท์มัน
ได้ยินค่ะ
ได้ยินนะคะ ปภาพันธ์เจริญพรนะคะเตรียมสมุดปากกาไว้ ใครที่มีปัญหาแผล นะแผลในปากที่ลิ้นที่เหงือกที่ในช่องปากพูดง่ายๆใครที่มีแผลในช่องปาก วิธีการทำง่ายๆอาจารย์หนึ่ง ให้ใช้ใบกะเพราแดงทั้งก้านทั้งใบ นะ ทั้งก้านทั้งใบได้ยินนะลูกตาขอบคุณมากทุกคนได้ยินนะจ๊ะขอบคุณมาก โอ้ยลูกวะลูกสอนส่งดาวให้35ดวงแล้วยา ขอบคุณมากเลยอย่าลืมส่งดาวด้วย โจ๊กสวัสดิ์ศรีเจริญพร โอ้ สุดารัตน์ส่งให้35ดวงแล้วขอบคุณมากเลยพงพัฒน์ นะขอบคุณมากให้ดาว3ดวง5ดวงนี่ก็เป็นนายร้อยนายพันแล้วพันเอกพันโทแล้วได้ยินนะคะขอบคุณมากเลย ขอบคุณที่ให้ดาวจะได้เป็นพันเอกพันโทพลเอกพลโท นี่คือกะเพรา นะนี่คือกะเพรา กะเพรามี2ชนิดก็คือกะเพราแดงกับกะเพราเขียว กิจกรรมของเรา เราจะ ส่งเสริมภูมิปัญญาสร้างส่งเสริมสืบสานและต่อยอดภูมิปัญญาในการใช้ยาสมุนไพรทุกคนรู้จักกระเพรามีอยู่ทุกบ้านทุกครัวเรือน รอบรั้วครัวไทย นอกจากทำเป็นอาหารดูแลสุขภาพแล้วกินทำอย่างไรให้เกิดผลประโยชน์แก่โรคอย่างสูงสุดเรื่องเราจะมีกิจกรรมในการอบรม กินอาหารสมุนไพรอย่างไรปลอดภัยปลอดโรคครัวไทยครัวโลกนะในกิจกรรมวันที่21 22 23 24 3 คืน 4 วัน ในการสอนทำอาหาร คืนนี้เตรียมสมุดปราการนะคะหายไปนานเลยครับอาจารย์เพิ่งหาก็ภารกิจโยมทำยาอัดยาแจกจ่ายชาวบ้านตอนนี้ก็ยังทำหนักเหมือนเดิม สำหรับคืนนี้เกล็ดยา เกล็ดยาก็คือทาปากในปากโรคในปากเปื่อย หนึ่ง ให้ใช้ใบกะเพราแดง2 กำมือ ใบกะเพราแดงทั้งก้านทั้งใบเนี่ย2 กำมือสดๆปั่นเอาแต่น้ำก็ใส่น้ำประมาณสัก2 แก้วกาแฟ แล้วก็นำไปปั่นแล้วก็บีบเอาแต่น้ำไว้2ขมิ้นอ้อย ขมิ้นอ้อยเนี่ย หั่นบางๆให้เรียบร้อยขมิ้นอ้อยหัวใหญ่ๆนะโยม หั่นบางๆ1 กำมือ ปั่นด้วยน้ำ ปั่นด้วยน้ำ3 แก้วกาแฟ ปั่นด้วยน้ำ3 แก้วกาแฟ 3เทียนดำ เทียนดำเนี่ยก็เป็นเมล็ดดำๆเหมือนกับเมล็ดงานั่นแหละโยม นะเทียนดำ1แก้วขอโทษ1กำมือ ปั่นกับน้ำ3แก้วกาแฟ เมื่อได้น้ำสมุนไพรทั้ง3อย่างเช่นน้ำกระเพรา2กำมือสดต่อน้ำ2แก้ว2ขมิ้นอ้อย2กำมือสดต่อน้ำ3แก้ว3เทียนดำ1กำมือสด เทียนดำที่เขาขายเป็นเมล็ดนะน้ำ2แก้วกาแฟ แล้วก็ปั่นได้น้ำ เมื่อได้ทั้ง3อย่างแล้ว ก็นำมาหุงกับไฟอ่อนๆไฟถ่าน เมื่อนำมาหุงกับไฟถ่านอ่อนๆได้สักพักหนึ่ง ให้ใส่น้ำมันงาไป นะมีกรณีทำสองกรณี ให้ใส่น้ำมันงา หุงไว้ให้แต่คงน้ำมัน หุงไว้ให้แต่คงน้ำมัน เมื่อคงแต่น้ำมันเสร็จเรียบร้อย ก็กรองด้วยผ้าขาว กรองด้วยผ้าขาวเสร็จเรียบร้อย กรองด้วยผ้าขาวเสร็จเรียบร้อยก็ใส่ขวดไว้ วิธีการใช้ อม เช้าเที่ยง เย็น เช้าเที่ยงเย็นคนที่มีบาดแผล เวอะวะหรือว่าเน่าเปื่อยในปากก็อีกมีวิธีหนึ่งก็คือชุบสำลี แล้วก็ไปแปะไว้ที่บริเวณแผลที่เน่าเวอะเพื่อแผลเรื้อรังในปาก ถ้ามีแผลเล็กน้อยก็ให้อมไว้เหมือนกับอมฟลูออไรด์ เช้า5 นาทีเที่ยง5 นาทีเย็น5 นาที นี่คือวิธีที่หนึ่ง สามารถเก็บผลิตภัณฑ์น้ำยาน้ำมันสมุนไพร โรคปากเท้าขอโทษโรคปากเปื่อยหรือมุขโรคแผลหน้าเปื่อยแผลมะเร็งต่างๆที่อยู่ในช่องปาก ประมาณสักพักหนึ่งก็จะหายปกติมีขมิ้นอ้อยโยมมีต้นขมิ้นอ้อย เอาหัวขมิ้นอ้อยมาด้วยเพื่อโยมได้ทราบทำความเข้าใจว่า สมุนไพรมากล้นด้วยสรรพคุณ ญาติโยมรู้จักเอามาก็จะเกื้อหนุนชีวิตให้ห่างไกลโรคได้ปลอดภัยปลอดโรคได้เพราะฉะนั้นก็ขอเจริญพรทุกคนทุกท่าน จดให้ดีจำให้ดี ใช้ยามที่ชีวิตเรามีทุกข์โศกโรคภัยก็ใช้ บำบัดดูแลรักษานะจ๊ะโยมใครนี้สมศรีเจริญพร แล้วก็ซินเดอเรลล่าเจริญพรบุญยิ่งเจริญพร เอาเป็นว่าเจริญพรทั้ง51คนนะคะ ที่อยู่ทางบ้านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะนี่คือวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง วิธีที่สอง ในกรณีที่ไม่มีเวลาว่างทำน้ำมันก็ใช้วิธีที่สอง ก็คือ กระเพรา แดงทั้งก้านทั้งใบหนึ่งกำมือสด เทียนดำหนึ่งกำมือสด ขมิ้นอ้อยหนึ่งกำมือสด สามอย่างสามกำมือสดต้มน้ำ3 ลิตร ให้เหลือ1 ลิตร ต้มน้ำ3 ลิตรให้เหลือ1 ลิตรนะจ๊ะ เมื่อต้มน้ำ3 ลิตรให้เหลือ1 ลิตรกรองเอาแต่น้ำไว้ แล้วก็ใช้อม อมบ้างกลั้วปากบ้างอมเช้าเที่ยงเย็น หรือเช้าทุกๆ3 ชั่วโมงก็ได้ในกรณีที่มีแผลในปาก นี่คือวิธีที่2อมครั้งละ1 แก้วเป๊ก อาจารย์โยมอมครั้งละ1 แก้วเป๊ก สรรพคุณบรรเทาอาการแผลผู้พองแผลเน่าเปื่อยแผลเรื้อรังในปาก ได้อย่างชะงักนักแล มี2 วิธี คือวิธีที่1เคี่ยวเป็นน้ำมันขออภัยหุงเป็นน้ำมัน วิธีที่สองก็คือต้มกับน้ำ3 ลิตร ให้เหลือ1 ลิตรโยมง่ายๆน้ำ3 ส่วนให้เหลือ1 ส่วนก็คือน้ำ3 ลิตรให้เหลือ1 ลิตร แล้วก็กรองก็จะได้น้ำสมุนไพรเข้มข้น ถ้าเหลือทำยังไง ถ้าเหลือก็ อุ่นไว้พรุ่งนี้ก็อุ่นอีกอุ่นวันละ1 ครั้ง ประมาณ 7-10 วันแผลที่เป็นในปากก็จะแห้ง แผลที่อยู่ในปากก็จะแห้งสนิทเพราะฉะนั้นนี่คือยอดยากรัชญาภูมิปัญญา สมุนไพรไทยวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตกปรัชญาของหลวงปู่ซึ่ง จะได้เริ่มการถ่ายทอดและก็ไลฟ์สดเป็นประจำทุกวันนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเป็นต้นไป เพราะว่าภารกิจที่เราหัดยาทำยาเสริมสร้างภูมิคุ้มกันก็ยังดำเนินการปกติ ก็ได้ส่งแจกจ่ายแก่ชาวบ้านทั่วทั้งประเทศและต่างประเทศที่มีญาติพี่น้องเป็นคนไทยส่งไปให้ต่างประเทศหลายประเทศ นะ ก็จะเดินทางไปมอบถวายและแถลงข่าววันที่8กับวันที่9อุทัยธานีกับพิจิตรแล้วก็มีจังหวัดตรัง ที่เราจะต้องเดินทางไป เพราะฉะนั้นก็นี่คือ เราหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านและประโยชน์แก่ประชาชนชาวไทยทุกคนที่มีความสนใจ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่ดูแลสุขภาพอันเป็นสมบัติของเราท่านทั้งหลาย ให้เป็นประโยชน์อย่างสูงสุดเพราะฉะนั้นก็ขอเจริญพร โยมทุกท่านนะจ๊ะนี่คือกิจกรรมที่1ส่วนกิจกรรมที่2ก็วันที่14พฤศจิกา เรียนเชิญญาติโยมทุกท่าน ทอดกฐินออนไลน์ติดพุ่มง่ายๆกับทางวัดคีรีวงศ์ นะจ๊ะแผลกดทับใช้อะไรครับแผลกดทับ แผลกดทับก็ใช้น้ำมันหมากอ่อนนะโยม นะ ทอดกฐินวันที่14พฤศจิกา2514 10 โมงเช้าเพื่อสมทบทุนสร้างศูนย์เรียนรู้สมุนไพร ขององค์หมอพรหรือเสด็จเตีย ที่ทางวัดได้ทำ จะเริ่มดำเนินก่อสร้างตั้งแต่เดือนธันวาเป็นต้นไปหลังจากเสร็จกฐิน อาคารหลังนี้ที่อาตมานั่งอยู่เนี่ยก็ได้งบประมาณจากชาวบ้านกุศลศรัทธา ทั่วทั้งประเทศที่บริจาคสร้างกันมา โดยงบประมาณทั้งหมดเนี่ยก็ตกประมาณ20 ล้าน นี่คือได้ใช้เกิดประโยชน์ใช้เป็นที่อบรมใช้เป็นที่การเรียนรู้การผลิตยาเพื่อแจกจ่ายกับชาวบ้าน ส่วนเรื่องที่สองเรื่องที่สาม ก็คือเปิดอบรม เกี่ยวกับการใช้สมุนไพรเป็นอาหารทำเป็นอาหารในครัว อาตมาก็เชื่ออยู่ว่าชาวบ้านโยมเนี่ยก็ทำอาหารเป็นอยู่แล้ว แต่เราจะต่อยอดจากที่โยมทำเป็น เพื่อกินรักษาโรค เพื่อกินรักษาโรคเช่น ใครที่มีปัญหาเรื่องไขมันเกาะตับ ใครที่มีปัญหาเรื่องไขมันเกาะตับจะทำอย่างไร ถ้าเรามีกระเพราอยู่ข้างบ้าน เรามีตำลึงอยู่ข้างบ้านเราจะทำยังไงก็คือกินอาหารสมุนไพร อย่างไรปลอดภัยปลอดโรคนะจ๊ะวันที่21พฤศจิกาก็เริ่มอบรมตั้งแต่8 โมงเช้าเป็นต้นไป หัวข้อ ลดเจ็บลดป่วยสมุนไพรในครัวช่วยท่านได้ก็คือใช้สมุนไพรเบื้องต้นเช่น ต้มยำ ผัดเผ็ด แล้วก็ทำเป็นซุป ทำเป็นแกงต่างๆเพื่อต่อยอดองค์ความรู้ให้กับชาวบ้าน อาจจะไปทำเป็นร้านอาหารเป็นกุ๊กตามโรงแรมตามสถานบันเทิงต่างๆโอไทย30 กิโลครับไม่ไกลตัวครับดีใจจ้าด้วยจางกลับมาทำรายการมาเดิมขอบคุณมากโยมเจริญพร ลำน้ำท่าจีนวันที่8ไปเจออาจารย์ที่ศาลากลางอุทัยธานีนะลำน้ำท่าจีนนะขอบคุณมากเลย ใครอยู่ใกล้ๆใครอยู่ใกล้ๆก็ไป ตองวรชาติเจริญพรโยมตาโตเจริญพรจันทนาเจริญพร แท็กซี่รอชตเจริญพรอาพรสังแก้วเจริญพรพี่ศรีห้วยเหมืองเจริญพรท่านอบตศรี นะทุกๆคนทุกท่าน ชื่ออะไรนี่ดีใจด้วยที่ประจารย์ PAI อ่านไม่ออก จากก็กลับมาทำเหมือนเดิมโยมเป็นห่วงชาวบ้าน นะจ๊ะดูแลสุขภาพกันด้วย เอาจำปาดะ จ้ะโอเค นี่คือเราจะแจ้งเราเปิดรับสองนี้เป็นรุ่นที่สองรุ่นแรกเราไปอบรมที่สวนนงนุชแล้ว วันที่1ถึง24นี่เป็นรุ่นที่สอง แล้วก็จะมีรุ่นที่สามอีก50คนหลังนะจ๊ะ ก็จะทำอาหารด้วยสมุนไพร มีอุปกรณ์ครัวแล้วก็ให้ทำจนเป็น นะ ก็ถ้าที่โยมจะทำได้เราตั้งเมนูอาหารสมุนไพรไว้ทั้งหมด10เมนูเพื่อ จะสอนให้โยม เอาไปดูแลสุขภาพคนในครัวเรือนทำกินได้ทุกวันอยู่ที่บ้าน เอาไปต่อยอดเปิดร้านอาหาร เอาไปต่อยอดของคนที่เป็นกุ๊กเป็นเชฟตามโรงแรมตามสถานประกอบอาหารทั่วประเทศ อย่าลืมให้ดาวมั่งนะโยมกรุณากดดาวกดอะไรบ้างนะจ้าโยมที่อยู่ทางบ้าน นี่คือวันที่21ก็คือใช้หัวข้อลดเจ็บลดป่วยสมุนไพรในครัวช่วยท่านได้ กดดาวไว้บ้างนะจ้าโยม22ก็จะอบรมเกี่ยวกับการทำอาหารต่อก็คือกินอย่างไรให้หัวใจแข็งแรงคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจเกี่ยวกับเลือด เราก็จะสอนเรื่องการใช้เม็ดเล็ดกฐินในการ ทำซุป ยำ แกง แกงจืด แกงอย่างไรกินอย่างไรให้ถูกกับโรคที่เป็นอยู่ให้เกิดผลประโยชน์อย่างสูงสุดแก่โรคหัวใจ นะจ๊ะ คนเน็บชายกระเบนวิไลลักษณ์จ๊ะโอเคค่ะ โยมวิไลลักษณ์ยอมไปหาหมอกระดูกดูนะคะหมอกระดูกทำให้นะคะ เจริญพรโยมสำเริงโยมธานินเจริญพรทุกคนทุกท่านเจริญพรทั้ง63คนนะคะ นี่คือวันที่2วันที่3ก็จะอบรมตู้สมุนไพรในบ้านตู้อาหารในครัว คือเราจะใช้อุปกรณ์ที่อยู่ในครัว มาทำเป็นซุป ในการดูแลสุขภาพเช่นถ้าท่านเป็นไข้หวัดคัดจมูกเป็นไข้หวัดเราจะทำซุปหัวหอมแดงอย่างไร ท่านเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ท่านจะทำสมุนไพรที่อยู่ในครัวอย่างไร เราก็จะใช้ก็คือขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบมะนาวมาทำเป็นเครื่องต้มยำผัดเผ็ดต้มชาต้ม นึ่งแกงจืด แล้วก็ทำน้ำปั่นสมุนไพรทำขนมสมุนไพร เพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนชาวไทย ในการใช้ยาให้เป็นอาหารอาหารเป็นยาครัวไทยครัว โลก ถ้าทุกคนให้ความสำคัญ ไม่มีค่าใช้จ่าย ท่านก็ต้อง น้ำท่วมปอดใช้สมุนไพรอะไรครับรักษาครับสุรชัยสิริเดี๋ยวถ้าใครมีปัญหาอะไรก็โทรมานะจ๊ะ062 353 6899ขึ้นเบอร์ไว้ด้วยเช็ค062 353 6899นี่คือวันที่23ตู้สมุนไพรในบ้านตู้อาหารในครัว จะสอนเรื่องการเอาสมุนไพรเช่น ยำตะไคร้ยำแบบไหนจะช่วยดูแล คนที่มีปัญหาเรื่องนิ่ว ยำต้อยติ่งยำอย่างไรเพื่อจะดูแลคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไต กินอย่างไรกินอาหารทุกวันที่ไม่มีปัญหาเรื่องโรคไตกินอย่างไรให้ไตหายโดยการใช้ยาที่เป็นอาหารในครัวในบ้าน ง่ายๆทุกบ้านแกงส้มแกงเผ็ดแกงคั่วกินอยู่ทุกวัน เราจะสอนเรื่องทำไข่ไก่ทรงเครื่องไข่ทอดทรงเครื่องน้ำพริกทรงเครื่องโดยการเน้นเรื่องการใช้สมุนไพรดูแลสุขภาพ ในครัวไทย ให้ทุกคนมีความรู้ความสามารถเพื่อใช้ องค์ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรในครัวเรือน ธรรมดาเราก็ทำกินอยู่ทุกวันแต่เราไม่นึกว่า เราทำน้ำพริกยังไงให้เกิดประโยชน์แก่ร่างกายเราเราจะกินไข่ทอดสักครั้งหนึ่งจะกินแบบไหนทำยังไงไข่ทอดทรงเครื่องเมนูเด็ดแกงจืดมะพร้าวอ่อนสุดยอด ใครเคยกินแกงจืดมะพร้าวอ่อนบ้างโยมเคยกินแกงจืดมะพร้าวอ่อนไหมจ๊ะ ถามก่อนว่า แกงจืดมะพร้าวอ่อนใครเคยกินบ้างตอบก่อนอยู่ชมอยู่ทางกำแพงเพชรครับอาทิตย์เจริญพรโยม ตอบก่อนใครเคยกินแกงจืดมะพร้าวอ่อนบ้างไหมคะ ตอบก่อนโยม ตอบก่อน วันที่24ก็จะมอบตำราเกี่ยวกับการทำอาหารให้คนละ1ชุด และรับวุฒิบัตร3 คืน 4 วัน ไม่มีค่าใช้จ่ายโยมต้องรับผิดชอบตัวเองเอาเต็นท์เอาอุปกรณ์ใช้ส่วนตัวมาพักที่วัดนี่แหละพักที่ศาลาหลังใหญ่นี่แหละ ก็อบรมตั้งแต่ตอนเช้า เคยกินต้มยำมะพร้าวอ่อนเจอีโตจีนโอ้ ไม่เคยครับ เราจะทำแกงจืดมะพร้าวอ่อนบำรุง ครรภ์บำรุงหัวใจ เราจะทำ ผัดฉามะพร้าวอ่อน เราจะทำคือสมุนไพรเนี่ยเรามาทำแต่วิธีการทำคือเอาส่วนไหนกินแก้อะไร ใช้อย่างไรให้ถูกโอเคเพราะฉะนั้น คนที่จะเข้าอบรมก็คือรีบสมัครกันนะจ๊ะโยมรับ2รุ่นรุ่น2กับรุ่น3นะจ๊ะต่อไปจะได้เปิดร้านอาหารทำอาหารเปิดเมนูใหม่สุขภาพคนไทยจะได้ห่างไกลแข็งแรงนะจ๊ะแกงจืดมะพร้าวอ่อนต้มซุปมะพร้าวอ่อน ต้มยำเมล็ดกฐินนรงค์ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับ จะกินฝักกฐิน จะใช้เมล็ดกฐินทำอย่างไรให้เป็นอาหารในครัวไทย และห่างไกลโรคคนที่มีปัญหาเรื่องตับไขมันเกาะตับคนที่เป็นเบาหวาน เราจะทำยังไงกับมะระขี้นกเราจะทำยังไงกับอาหารเราจะทำยังไงกับใบมะรุมอันนี้คือเราจะสอน ให้ทุกคนใช้สมุนไพรเป็นอาหารในครัวไทย ให้ห่างไกลโรคนี่คือหวังว่าโครงการนี้จะประสบความสำเร็จ เป็นอย่างยิ่งเพราะเราได้ไปเปิดตัว อบรมที่สวนนงนุชที่พัทยาแล้ว และต่อไปก็จะจัดกิจกรรมอบรมเชฟตามโรงแรมต่างๆโดยที่เชฟ เข้ามาอบรมที่วัดและก็ไปต่อยอดเป็นธุรกิจทำให้เกิดการปลูกสมุนไพรในครัวเรือนทุกบ้านเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้ประชาชนชาวไทยมีเศรษฐกิจดีมีรายได้เข้ามาในครอบครัวเช่นปลูกขิงข่าตะไคร้ อันนี้คือจะเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดนะจ๊ะโยมคืนนี้เราได้เรียนรู้เรื่องเกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านตำรับหลวงปู่ตอนที่270เท่าไหร่
76ครับ
ตอนที่276นะจ๊ะเคยกินไข่เจียวใส่พริกแกงค่ะโอ้ไข่ทรงเครื่องอร่อย ต้มยำน้ำมะพร้าวโอ้โหจำปาดะ นะจ๊ะ ไม่เป็นไรใครที่ว่างก็มาเรียน เราจะมีการถ่ายทอดถ่ายทำทางททบ5นะช่อง5เราก็จะถ่ายทอดถ่ายทำทางททบ5แล้วก็ไปออกอากาศ เกี่ยวกับโครงการกินอย่างไร กินอาหารสมุนไพรอย่างไรปลอดภัย ปลอดโรคครัวไทยครัวโลก21พฤศจิกาถึง24พฤศจิกา รับแค่50คนรุ่นที่2แล้วรุ่นที่3ก็อีก50คนต้องแบ่งเป็น2รุ่นช่วงวันนี้ก็สมัครกันมาตอนนี้ได้ทั้งหมด ที่ลงทะเบียนนะคะที่สมัครปากเปล่ายังไม่ได้ลงทะเบียน ก็เมื่อสมัครและลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเราจะแจ้งไปว่าสิ่งที่ท่านต้องเตรียมคือเอาสมุนไพรคนละ1อย่างเช่นตะไคร้มา1กิโลขมิ้น1กิโล
ให้
เราจะยำขมิ้นรักษาคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารเราจะยำขมิ้นเพื่อรักษาโรคกระเพาะอาหาร ใครที่เป็นมะเร็งระยะ 1-2 ก็เราจะสอนเรื่องการทำมะรุมรักษามะเร็ง เอามะรุมมารักษามะเร็งให้มะเร็งมันหายไปเพราะมะรุมมันมาอยู่ที่มะเร็งเพราะมะเร็งจะทำให้มะรุม มารักษาของโรคมะเร็งนี่คือมะรุมมะรุมมาตุ้ม อาจารย์โยม ก็ขอขอบคุณเจริญพรญาติโยม ทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ศูนย์รู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านและ วัดน้ำตกวัดคีรีวงศ์และคีรีวงศ์3และ Facebook พระมหาขวัญชัย และอย่าลืมเข้าไปอยู่ใน YouTube วัดคีรีวงศ์เว้นวรรคจังหวัดชุมพรกดติดตามด้วยตอนนี้ได้755คนแล้วให้ได้ครบ 1,000 คนนะจ้าโยม และคนที่ชมทาง Facebook พระมหาขวัญชัยอย่าลืมกดดาวไว้ด้วยนะจ้าโยม และอย่าลืมวันที่14พฤศจิการ่วมกันทอดกฐินติดพุ่มออนไลน์ เดินทางมาได้ก็ดีเดินทางไม่ได้ก็ติดพุ่มออนไลน์นะจ๊ะ ส่วนท่านที่ได้ร่วมทำบุญมาออนไลน์มาเรียบร้อยแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกุศลในการช่วยสร้าง ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรของทางวัดคีรีวงศ์และเราจะดำเนินการเพื่อสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ตอบแทนแผ่นดินและประชาชนชาวไทย อยากเรียนมากนะคะอยู่ที่ไหนอยากเรียนมากอ่ะ อยากเรียนมากเจ้าค่ะแต่อยู่ไกลยังไม่ได้ฉีดวัคซีนไม่ได้ฉีดวัคซีนก็มาได้กลัวอะไรนะโยม WAI ชื่ออะไรนะ อ่านไม่ออกจ้าน้อยผลไม้น้อยผลไม้ชอบฟังเจริญพร อัญชลีเล็กปานยายน้องน้ำขิงเจริญพรต้มยำ
วิไลลักษณ์
วิไลลักษณ์ อยู่ไกลเมื่อไม่ใช่ปัญหาโยมวิไลลักษณ์ส่งดาว อย่าลืมชม Facebook ไลฟ์สดแล้วอย่าลืมส่งดาวไว้บ้างนะคะ วิไลลักษณ์ก็มาเรียนได้นะคะเรียนแล้วไปต่อยอดเปิดร้านอาหารเป็นกุ๊กเป็นเชฟที่มีชื่อเสียงภายภาคหน้าได้ต่อไปก็จะมีทั้งประเทศนะจ๊ะทำสมุนไพรเป็นอยู่อุดรธานีก็มาเรียนได้ค่ะ ไปตรวจสุขภาพเอาใบรับรองมาได้ตอนนี้เขาเปิดประเทศแล้วค่ะไม่เป็นไรหรอก อยากได้ยาไวทองค่ะยาไวทองก็ เจริญพรทุกคนกันนะคะในค่ำคืนนี้ 19:25 น.แล้ว เราจะทำกิจกรรมก็คือไลฟ์สด 1 ทุ่มเป็นต้นไปพรุ่งนี้ก็จะทำ เกี่ยวกับ ยาทาริดสีดวงทวารแบบง่ายๆนะใครที่มีปัญหาเรื่องริดสีดวงก็ทำยาทาริดสีดวงทวารแบบง่ายๆแล้วได้ผลเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด เราเรียนทฤษฎีก่อนหลังจากนั้นเราก็จะไปเรียนภาคปฏิบัตินะจ๊ะ ก็ขอเจริญพรทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญ สอนออนไลน์หรือเปล่าคะสอนออนไลน์หรือเปล่า สอนออนไลน์แต่ว่าโยมถ้าสอนออนไลน์มันไม่ได้ภาคปฏิบัติมันไม่ได้ ทำความเข้าใจเนี่ยมันจะลำบากโยมบางทีเน็ตมันก็ช้าบางทีเน็ตมันก็ขาดนะจ๊ะโยมชื่ออะไรนี่ PUCCA
ภูผา
ใครเอา
ผู้กล้า
ภูผาภูก้า
ฮะ ฮะ
ผู้กล้า
ผู้กล้า สอนออนไลน์ทำไม่เป็นหรอกโยมเน็ตมันไม่ค่อยดี นะจ๊ะโยมผู้กล้าคือ อาจารย์เจ้าคะอยากเรียนแต่ตอนนี้ถูกกักตัวไม่เป็นไรเขาไม่ได้กักหัวนี่มาเรียนได้ราชสีห์แดนใต้ คนแถวบ้านผมเขาบอกถ้าไม่ฉีดวัคซีนไม่มีใบผ่านว่าไปฉีดวัคซีนจะไม่เดินทางไปไหนครับอาจารย์เอาลำน้ำท่าจีน ไม่เป็นไรเอากดอีกขึ้นอีกแล้วเช็คดู ขอบคุณ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะเจ็บป่วยคราวใดอย่าลืมใช้ยาสมุนไพรในครัวเรือนช่วงนี้ก็ โรคระบาดกำลังระบาดอยู่เดลต้าพลัสก็เริ่มเข้ามา ทำยังไงจะรับมือยังไงมีศูนย์การเรียนรู้จังหวัดอื่นด้วยไหมคะ แหม่มยังไม่มีค่ะเข้าไปเรียนที่นู้นน่ะสวนนงนุชก็ได้นะจ๊ะแล้วก็จะไปเปิดรุ่นที่4ที่5ที่สวนนงนุช นะจ๊ะเดี๋ยวก็ติดตามประชาสัมพันธ์นะคะ สอนออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้ปฏิบัติจริงไม่ได้อยู่แล้วมันอาจจะไม่เข้าใจผิดพลาดได้ นะ ในค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ จงมีความสุขมีความเจริญ จงมีความสุขมีความเจริญทุกท่าน เพื่อให้ ทุกคนทุกท่าน ดูแลสุขภาพกันอย่างน้อยก็ขอให้ต้มน้ำหอมแดงดูแลสุขภาพกันพบกันในค่ำคืนพรุ่งนี้ 1 ทุ่มเป็นต้นไปเกี่ยวกับยอดยาทารักษาฤทธิ์ดวงทวารคืนนี้เจริญพรโยมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดดาวเข้าไปดูในเพจวัดคีรีวงศ์3คีรีวงศ์วัดน้ำตกวัดคีรีวงศ์และเฟซบุ๊กผามาชัยและไปกดติดตามใน YouTube วัดคีรีวงศ์เป็นวัดนิดหนึ่งจังหวัดชุมพรด้วยเจริญพรโยม